แม่ค้าตลาดนัดได้ไหม
ได้หมดนะฮะ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอย่างนี้นะครับคืออย่างที่บอกท่านอย่าไปคิดว่า คนที่มีอาชีพมัคคุเทศก์นะครับคนขับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างและก็คนขายลอตเตอรี่เนี่ยจะได้ก่อนท่านไม่ใช่นะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ได้พร้อมกันเพราะแต่กระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยอย่างที่สี่อาชีพที่บอกเนี่ย
ครับ
เขามีการขึ้นทะเบียนไว้เพราะฉะนั้นแล้วมันง่ายต่อการตรวจสอบถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็มีการลงทะเบียนไว้ที่ขึ้นทะเบียนไว้ที่ออมสินกับธกส
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็ได้อย่างแน่นอนนะครับพรุ่งนี้ก็จะมี
ครับครับ
SMS ไปบอกนะฮะผมก็ใจว่าพรุ่งนี้เริ่มจ่ายแล้วครับครับ
ครับ ครับ เห็นบอกว่าเม็ดเงินก้อนแรกของเยียวยา
ครับ
5,000 เนี่ยจะมี SMS ไปแจ้งทางโทรศัพท์ก่อนถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับพรุ่งนี้ครับ
ครับใบธนากรบางพูนคงชนะครับ
ครับผม
วันนี้อาจจะ โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ครับครับ
เอาถามถึงเรื่องเงินเยียวยาก่อนทำไมเราตัดสินใจครับเพราะว่า3เดือนให้เดือนละ
ครับ
5,000 คนก็บอกว่าโอเคแล้วเพียงพอแล้ววันนี้เนี่ยครม.
ครับ
ใจดีอาจจะบอกว่าใจดีเพิ่มให้เป็น6เดือน
ครับ
30,000
ครับ
ทำไมถึงมีแนวคิดนี้ครับ
คืออย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยคือรัฐบาลเนี่ยคิดเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ได้มองอยู่แล้วว่าวันนี้เนี่ยโควิด -19 เนี่ย มันเราคาดการณ์ไม่ได้ว่ามันจะจบเมื่อไหร่ถูกไหมครับแต่เราคิดว่าเนี่ยพี่น้องประชาชนที่จะต้องเดือดร้อนเนี่ยมันคงไม่ใช่3
อืมครับใช่ครับ
เดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรัฐบาลก็เลยออกพรกเงินกู้เนี่ยเพื่อไปช่วยอีก3 เดือน
ครับ
ครับครับ
ก็กลายเป็น6เดือนทีนี้6เดือนเนี่ยหลายคนสงสัยอะว่าแล้วทำไม6เดือนมันให้แค่9ล้านคนทำไมไม่กระจายไปกลุ่มคนที่เขาเดือดร้อนหาเช้ากินค่ำเหมือนกันครับ
ใช่ใช่ จริงๆอย่างนี้ฮะจริงๆอ่ะจริงๆตัวเลขที่ชัดเจนเนี่ยมันมีอยู่แล้วตัวเลขอ่ะคือตัวเลขที่มันชัดเนี่ยอย่างที่สสคมีเนี่ยมันก็ คือเราต้องไม่ลืมว่าวันนี้
ครับ
กรมบัญชีกลางเนี่ย เป็นผู้ถือเป็นผู้ดูแลสวัสดิการต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนทุกอาชีพถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรก็ตามทีเนี่ย
อ่าใช่ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสสคเองเนี่ยก็มีตัวเลขคาดการณ์ไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่า พี่น้องประชาชนที่จะได้รับความเดือดร้อนเนี่ยมันมีอยู่ประมาณเท่าไหร่
ครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ต้องมาดูตัวเลขตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็ประมาณการได้ว่า24 ล้านคนเนี่ยที่อยู่เนี่ย
ที่ลงทะเบียนไป
ที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็น่าจะมีคนที่ได้รับความเดือดร้อนเท่าไหร่ผมคิดว่าสสคก็มีตัวเลขอยู่
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยหลายคนบอก
เพราะฉะนั้นแล้วผมครับ
ฝนตกไม่ทั่วฟ้าเลยเหมือนว่าหลายคนกำลังน้อยใจอยู่ว่าทำไมรัฐบาลเลือกที่จะช่วยเหลือคนที่มีหลักฐานก่อนแต่บางคนบอกยังไม่ได้มีอะไรเลยแต่ก็เดือดร้อนเหมือนกันเหมือนเขาน้อยใจอยู่ตอนนี้
คงไม่ใช่ คือตรงนี้นะครับอย่าเพิ่งน้อยใจเพราะว่าอย่าลืมว่า24 ล้านคนเนี่ยที่ลงทะเบียนเนี่ยนะครับมันคงมีตัวเลขที่ ผมยกตัวอย่างให้ว่ามันน่าจะมีเกษตรกรส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่เดือดร้อนจริงๆมันคงผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ถึง24ล้านด้วยซ้ำไปเพราะมันซ้ำซ้อนกันถูกไหมฮะเพราะรัฐบาลเนี่ยจะมีมาตรการหลายอย่างมาช่วยนะฮะ
ครับ ครับบางคนเสนอ
ครับครับเพราะ
บอกทำไมไม่แจกให้ทุกครัวเรือนไปเลยให้เท่าๆกัน
อะไรนะครับ
ทำไมไม่แจกให้ทุกครัวเรือนในเท่าๆกันไปเลยมันจะได้ทุกครัวเรือนเหมือนกัน
หมายถึงทั้งประเทศหรือว่าไงนะฮะ
ใช่ใช่คนที่เดือดร้อนนะครับคนที่เดือดร้อนเนี่ยทำไมไม่แจกให้ครบเป็นครัวเรือนไปเลยไม่ต้องมาลงทะเบียนไม่ต้องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ๋อคือตรงนั้นมันก็เป็นวิธีการหนึ่งที่บางประเทศก็ใช้อยู่นะครับแต่ว่า
ครับ
ประเทศเราก็ใช้มาตรการตรงนี้นะฮะเพราะว่าเข้าใจว่ามันจะต้องมีการคัดกรองด้วยเพราะว่า บางครั้งเนี่ยในส่วนที่ลงทะเบียนเนี่ยนะฮะบางคนก็คงไม่ใช่ได้รับความเดือดร้อนในตรงนี้แต่ว่าอาจจะเป็นเกษตรกรหรืออาชีพอื่นซึ่งรัฐบาลก็ช่วยอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยมันก็ต้องมีการลงทะเบียนมีการตรวจสอบบ้างนะครับแต่ว่าเป้าหมายหลักของรัฐบาลเนี่ยต้องการที่จะช่วยความผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ
ครับ ครับ ครับ
นะครับตรงนี้นะฮะครับครับครับ
ครับทีนี้อ่ะไหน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 พูดมาถึงแล้วเกษตรกรกำลังน้อยใจอยู่คุณธนกรครับเขาก็บอกว่า
ครับ
ฉันก็ไปลงทะเบียนเยียวยา5,000เหมือนที่มีข่าวออกมาว่าเกษตรกรจะไม่ได้แล้วเกษตรกรจะได้รับการช่วยเหลือยังไงครับ
ครับ ในรายละเอียดนะครับ ขณะนี้ท่านรัฐมนตรีเนี่ยกำลัง ให้ทางสสคเขาดำเนินการอยู่นะครับได้ยินไหมฮะ
ครับ ได้ยินครับได้ยินครับ
รายละเอียดเนี่ยตอนนี้วิธีการเนี่ยตอนนี้ทางสสคเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยวันนี้เนี่ย มันก็มีการครม.อนุมัติเม็ดเงินพรก.ที่มาช่วยเกษตรกรส่วนหนึ่งแล้วและก็6 เดือนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะจ่ายเป็นครัวเรือนหรือจะจ่ายอย่างวิธีการตรงนี้ต้องรอให้ท่านรัฐมนตรีให้ทีมงานเนี่ย
ครับ
นำมาหารือกันก่อนแต่ว่าเบื้องต้นนี้ได้มีการหารือแล้วแต่ผมยังไม่ทราบเท่านั้นเองตรงนี้นะฮะแต่ว่าอันเนี้ย
ครับเอานั่นหมายความว่าพี่น้องเกษตรกรเบาใจได้ถูกไหมฮะ
มีการดูแลเกษตรกรแน่นอน แน่นอนครับพี่น้องเกษตรกรเบาใจได้เลยว่ารัฐบาลนี้ไม่ทอดทิ้งแน่นอนนะฮะ
ครับเอาแสดงว่าเกษตรกรเดี๋ยวมีมาตรการต่างๆเดี๋ยวเข้าครม.ใหม่ก็จะมีช่วย6เดือนเหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับครับ มีครับ 6 เดือนเหมือนกันฮะฮะ
พี่น้องเกษตรกรเบาใจได้ทีนี้บางคนบ่นน้อยใจเพราะว่ามีการมีเพจไปแชร์กันว่าก่อสร้างไม่ได้หมอลำไม่ได้ลิเกไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยก่อสร้างได้ไหมครับเงินเยียวยา
ครับครับ ครับ
5,000
คือก่อสร้างเนี่ยคนที่มีอาชีพก่อสร้างเนี่ย ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องไปดูเงื่อนไขนิดหนึ่งมันเหมือนกับว่าท่านยังอย่างที่ไม่ได้เนี่ยคือโปรแกรมเมอร์นี่ไม่ได้ขายออนไลน์นี่ไม่ได้ท่านจำไม่ผิดนะฮะ
ครับ ขายออนไลน์ไม่ได้โปรแกรมเมอร์ไม่ได้เกษตรกรไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าท่านถือว่ามันถือว่ายังทำอยู่แต่เกษตรกรก็ไม่ได้แต่ไปได้ส่วนอื่น
ครับ
คือวันนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดเดียวว่าคนที่ไม่ได้ 5,000 เนี่ยท่านจะได้ ได้จากมาตรการอื่นอย่างแน่นอนท่านอย่าไปกังวล
ครับ
นะครับ
นี่หลายคนเข้ามาถามอีกแล้วร้านแม่ค้าตลาดนัดได้ไหม
ครับครับ ได้หมดนะฮะ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอย่างนี้นะครับคืออย่างที่บอกท่านอย่าไปคิดว่า คนที่มีอาชีพมัคคุเทศก์นะครับคนขับแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างและก็คนขายลอตเตอรี่เนี่ยจะได้ก่อนท่านไม่ใช่นะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือว่าพ่อค้าแม่ค้าก็ได้พร้อมกันเพราะแต่กระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยอย่างที่สี่อาชีพที่บอกเนี่ย
ครับ
เขามีการขึ้นทะเบียนไว้เพราะฉะนั้นแล้วมันง่ายต่อการตรวจสอบถูกไหมครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็มีการลงทะเบียนไว้ที่ขึ้นทะเบียนไว้ที่ออมสินกับธกส
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็ได้อย่างแน่นอนนะครับพรุ่งนี้
ครับครับ
ก็จะมี SMS ไปบอกนะฮะผมก็ใจว่าพรุ่งนี้เริ่มจ่ายแล้วครับครับ
ครับ ครับ เห็นบอกว่าเม็ดเงินก้อนแรกของเยียวยา5,000เนี่ยจะมี
ครับ
SMS ไปแจ้งทางโทรศัพท์ก่อนถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับใช่ครับพรุ่งนี้ครับ
ครับหมาย พอได้ SMS เสร็จปั๊บเนี่ยคือเงินจะไปเข้าบัญชีเลยไหมครับหรือว่ายังไงครับท่านธนกรครับ
พอมี SMS เข้าไปก็คือเงินก็เข้าบัญชีเลยฮะก็ท่านก็สามารถที่จะไปเบิกได้ในภายในวันนั้นเลยฮะครับ
ครับตัวเลขประมาณเท่าไหร่ครับที่จะได้เงินก้อนนี้อะฮะมีผู้เดือดร้อน
เท่าที่ผมทราบเนี่ยมีเบื้องต้นเนี่ยมีประมาณ1,600,000 คนก่อนนะฮะช่วงแต่ว่าผมเข้าใจว่าพรุ่งนี้อาจจะจ่ายไปบางส่วนแล้วก็ภายใน3 วันก็ยอดทยอยจ่ายไปเรื่อยๆนะฮะครับครับ
ทยอยจ่ายทยอยจ่าย ครับแต่ทีนี้พอทยอยจ่ายเสร็จปั๊บยังมีคนสนใจจะไปลง
ครับ
ได้อีกไหมครับลงทะเบียนได้อีกไหม
คือวันนี้การลงทะเบียนมันลงได้เรื่อยๆเรายังไม่ปิดนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันต้องคือผมเข้าใจว่าตัวเลขมันคงนิ่งแล้วนะครับในการลงทะเบียนนะครับแต่ว่าท่านก็ยังไม่ได้ปิดแต่ว่าในอนาคตท่านจะยังไงก็เดี๋ยวต้องดูนโยบายอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่า24ล้านกว่าเนี่ย
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงแล้วแล้วก็มันเริ่มนิ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่รับความเดือดร้อนเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วตรงนี้นะครับครับ
ครับครับแต่ทีนี้ผมถามเพิ่มเติมครับมันยังมีกลุ่มคนที่ยังเข้าถึงเทคโนโลยีไม่ได้เช่นลงแล้วหลายรอบลงไม่ได้สักทีนึงท้อใจแล้วหรือว่า
ครับ
ตาสีตาสาหรือว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาที่โทรศัพท์บ้านอาจจะไม่มีหรือว่าเทคโนโลยีเข้าไม่ถึงมันยังมีกลุ่มก้อนนี้อยู่เนี่ยทางคลังเองหรือว่าทางกรุงไทยเองเนี่ยมันจะมีโอกาสเปิดให้ได้เขาได้เข้าไปลงทะเบียนหรือว่ามีวิธีการอื่นที่จะช่วยเขาไหมครับ
คือตรงนี้ผมเข้าใจว่าวันนี้เนี่ย โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเข้าคงทุกพื้นที่นะแล้วก็หลานญาติพี่น้องเลยอบตอบตเลยนี่มันคงช่วยกันคือเท่าที่ดูข้อมูลเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการที่จะมาลงเพราะว่าคนอื่นช่วยลงได้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าต้องไปดูผมว่าต้องไปดูตรงนู้นมากกว่าว่าตอนที่ หลังจากที่จ่ายเงินไปแล้วเนี่ยก็จะมี SMS ไปบอกว่าของท่านเนี่ยที่ยัง ลงทะเบียนยังขาดเอกสารอะไรบางอย่างอยู่ตรงเนี้ยกรุงไทยก็จะเปิดให้ท่านเนี่ย ลงเพิ่มเติมผมว่าท่านไปดูตรงนี้ดีกว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าครับ
อ๋อนั่นหมายความว่าเดี๋ยวกรุงไทยจะมีมาตรการมาช่วยสำหรับคนกลุ่มนี้อีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไงให้เข้าไปลงได้อะไรได้ถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่หมายถึงว่า เดี๋ยวจะมี SMS ไปบอกท่านว่าสมมุติว่าคุณอนุวัฒน์เนี่ยลงแล้วเนี่ยมัน
ครับ ผิดพลาด
เอกสารต่างๆมันไม่ครบเนี่ยขาดบางอย่างเนี่ยก็จะมี SMS ไปบอกว่าคุณอนุวัฒน์คุณจะต้องกรอกตรงนี้ตรงนี้เพิ่มเติมนะท่านก็กรอกให้เพิ่มให้จบมันก็ได้เงินออกไปนะครับตรงนี้นะครับ
ครับครับตอนนี้เนี่ยคือเอาพูดง่ายๆคุณธนกรคนหัวร้อนมากกว่าคนยิ้มอะครับอยู่ในเฟซผมเนี่ยคนรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับเรื่องของการเยียวยาแบบนี้อะฮะ
ครับ ผมเข้า ผมเข้าใจนะวันนี้พี่น้องประชาชนก็เดือดร้อนกันทั้งหมดนะฮะผมเข้าใจนะทุกท่านก็เดือดร้อนแล้วก็ท่านก็
ครับ
เป็นความชอบธรรมที่จะต้องได้ 5,000 นะครับแต่ว่ารัฐบาลเองก็พยายามทำให้เต็มที่นะเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกคนนะฮะ
ครับ
คือตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะว่านโยบายต่างๆออกมาเนี่ยก็จะช่วยพี่น้องประชาชนในยามลำบากนะครับเพราะว่าทุกคนคงลำบากกันหมดตอนนี้นะฮะ
ครับ
ขอให้ใจเย็นๆแล้วก็อดทนนะครับแต่ว่าผมเชื่อมั่นว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านก็สั่งการและก็ดำเนินการอย่างเต็มที่แล้วก็คิดการแก้ปัญหาเป็นระบบนะฮะไม่ได้คิดค่อยๆคิดไปแล้วทำไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้ใจเย็นๆและสู้ไปด้วยกันนะครับครับ
ครับ นี่มีชาวบ้านบอกว่ากว่าเงินจะมาก็ตายก่อนแล้วอ่ะพี่
คงไม่ตายฮะคงไม่ตายก่อนเพราะพรุ่งนี้ก็จ่ายแล้วนะฮะพรุ่งนี้ก็จ่ายแล้ว
ครับ ครับ
คือวันนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนมันก็ประสบปัญหากันทุกคนนะเพราะว่าไม่ใช่แค่อาชีพแท็กซี่หรืออะไรก็ตามผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศนะก็ประสบความเดือดร้อนทั้งหมดนะแต่ว่ารัฐบาลเองก็พยายามทุกทางนะครับเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะฮะครับครับ
ครับ ครับครับอ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณธนกรวันบุญคนชนะนานะครับขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์สละเวลามา
ครับ ครับสวัสดีครับคุณวัฒน์ครับครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับอ่ะฟังกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับฟังแล้วยังหัวร้อนอยู่ไหมก็ต้องเปิดโอกาสให้ทางนู้นได้ชี้แจงบ้างนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็น6เดือนเพราะว่ารัฐบาลมีการประเมินกันแล้วว่าโควิด -19 น่าจะอยู่นาน3เดือนอาจจะไม่พอ เลยต้อง ให้เยียวยาถึง6เดือนแต่ก็บอกว่า เรื่องของการเยียวยาเนี่ยคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามันฝนตกไม่ทั่วฟ้าก็ยังยืนยันว่า พยายามจะช่วยให้ทุกกลุ่มนะครับเงินพรุ่งนี้จะมี SMS ไปแจ้งว่าคุณคือผู้โชคดีครับต้องบอกว่าคุณคือผู้โชคดีที่จะได้ 5,000 แล้วเงินก็จะโอนเข้าบัญชีหรือถ้าใครที่เอกสารหลักฐานไม่พอจะมี SMS ไปแจ้ง ก็ ดีใจสำหรับคนที่ได้ตังค์ส่วนคนที่ยังลงทะเบียนไม่ได้ ก็เห็นใจครับแล้วก็สงสารผมพยายามจะบอกให้ทุกช่องทางให้ทางคลังหรือว่ากรุงไทยเนี่ยเปิดอีกหนึ่งช่องทางเพื่อให้คนที่ลงทะเบียนไม่ได้มีปัญหาเรื่องของบัตรมีปัญหาเรื่องของการเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปถึงจุดนั้น ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะมีการเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ยื่นอุทธรณ์หรือเปล่าบางคนลงทะเบียนผิดบางคนลงผิด แต่ดูตัวเลขดูจากเสียงแล้วเนี่ย24ล้านก็ประมาณได้แค่9ล้านเนี่ย ก็สู้ๆนะครับ ถามแล้วนะครับก่อสร้างก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึงพ่อค้าแม่ค้าได้ครับนะรอลุ้น SMS พรุ่งนี้ใช่ครับ อีกหนึ่งเรื่องก็คือเกษตรกรพี่น้องเกษตรกรหลายๆคนที่บอกว่าเอ๊ะฉันคือคนส่วนน้อยหรือเปล่าทำไมรัฐบาลไม่ช่วยสักทีหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรก็วันนี้คุณธนากรเนี่ย บอกแล้วนะครับคุณธนกรบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเห็นแล้วว่าคลังเนี่ยพิจารณาเรื่องของการเยียวยาพี่น้องเกษตรกรแล้วพิจารณาแล้วนะครับแต่อยู่ระหว่างว่าจะให้ยังไงกับพี่น้องเกษตรกรจะให้เป็นแบบไหนจะให้ยังไง6เดือนเหมือนกัน ตัวเลขเนี่ยยังไม่รู้ว่ากี่บาทแต่รู้ว่าเกษตรกรจะได้6เดือนแล้วจะมาในรูปแบบไหนไม่ทราบอันนี้ยังไม่ทราบอยู่ที่กระทรวงการคลังเป็นคนเคาะไม่ได้อยู่ที่กระทรวงเกษตรด้วยผมพยายามถามกระทรวงเกษตรแต่ว่า ถ้าฟังจากปากของคุณธนกรเนี่ย น่าจะอยู่ที่เรื่องจะอยู่ที่กระทรวงการคลังเพราะวันนี้พรกเงินกู้ไปแล้วแสดงว่าเราก็จะมีตังมาช่วยพี่น้องเกษตรกรค้าขายลิเกทุกอย่างเอาอย่างนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครที่ลงทะเบียนแล้วเช่นนักดนตรีลิกงลิเก อะไรยังไงก็แล้วแต่ลำตัดคนขายอะไรยังไงก็แล้วแต่พรุ่งนี้รอดูโทรศัพท์ของท่านแล้วจะมี SMS ไปแจ้งว่าคุณได้รับเงินเยียวยาคุณได้สิทธิ์มีความรู้สึกว่ามีคนบางคนเนี่ยส่งมาให้ผมและทางโทรศัพท์ส่งมาให้ทางข้อความใน inbox แล้วก็บอกว่านี่มันเป็นแบบนี้จริงไหมว่าคุณได้รับสิทธิ์เงิน 5,000 บาท แต่ก็จะมีข้อความตอบว่าจะต้องทำยังไงต่อ รอลุ้นพรุ่งนี้และดีใจด้วยสำหรับคนที่ได้รับเงินเยียวยา แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้ก็พยายามจะหาทุกช่องทางที่ทำให้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรื่องของการลงทะเบียนผิดพลาดเรื่องของยังไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนหรือลงทะเบียนไม่ได้หรือการเข้าถึงไม่ได้ พยายามจะให้กรุงไทยเปิดช่องทางให้ทุกคนเข้าไปแก้ไขได้ แต่ตอนนี้ย้ำว่ายกเลิกคือสละสิทธิ์ โอเคเราเข้าใจตรงกันนะยกเลิกคือสละสิทธิ์วันนี้ ฟังเสียงจากทุกๆคนแล้วก็ผู้ที่มีส่วนอำนาจเกี่ยวข้อง นี่เลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็จะได้รับเรื่องไปบอกกับท่านรัฐมนตรีไปบอกกับทางคลังไปบอกกับทางครม.ว่า มันยังมีเสียงจากทุกๆคนอย่างนี้อยู่นี่คือหนึ่งเรื่องที่วันนี้เราตามให้นะครับรอลุ้นและดีใจด้วยขออนุญาตครับ